สวัสดีครับทุกคนผมแม็ก The Game Room เรียกว่าไปกันต่อยังไม่หยุดยั้งกับเนื้อเรื่อง League of Legends ปีนี้ เพราะหลังจากที่ช่องเราทำคลิปสรุปเนื้อเรื่องสั้นเลอบองไปเนี่ย ทาง Riot เขาก็ปล่อย cinematic ปิด Act หนึ่งของซีซั่น สองพันยี่สิบห้า มากลางดึกคืนนั้นเลย และถึงแม้มันจะเป็นแค่คลิปสั้นๆ แต่แมวของผมก็ยังต้องกินข้าว <coughs> หมายถึง แต่ในฐานะช่อง lore เนี่ย คลิปนี้มันก็อัดแน่นด้วยสิ่งที่น่าสนใจ ซึ่งหลักๆ cinematic นี้จะทำให้เราได้รู้ว่าอาวุธดาคินชิ้นต่อไปเป็นอาวุธอะไร และมันจะเกี่ยวข้องอะไรกับ Ionia ปฐมดินแดนที่เต็มไปด้วยพลังของโลกแห่งวิญญาณ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย เราก็ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เปิด cinematic มาเนี่ยเราจะได้เห็นหมวกเหล็กของอาตคาร ในตอนที่เขายังเป็นมนุษย์ที่มีชื่อว่าคาตาชลี หนึ่งในผู้ติดตามของซานอูซอลซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีโคลนหรือว่าน้ำสีเขียวเข้มผุดออกมาเรื่อยๆเนี่ยพร้อมกับคำพูดของเขาที่พูดว่า the weak tether long forgotten แปลได้ว่าเชือกล่ามหรือสายใยที่อ่อนแอที่ถูกหลงลืมไปตามกาลเวลา หลังจากนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นร่างปีศาจของอัตคารกำลังเหมือนแบบดมหรือว่าสูดอะไรบางอย่างออกจากกำแพงสีขาวของเลบรอง และเราจะได้เห็นสัญลักษณ์ของดาบดาคิน อันที่เราเคยเห็นในตอนส่วนสุดท้ายของ Cinematic Welcome to Noxus แต่ในครั้งนี้เนี่ยเราจะได้เห็นรูปร่างของอาวุธดาคินชิ้นนี้ชัดขึ้น ซึ่งดูแล้วเนี่ยมันดูน่าจะเป็นอาวุธชนิดที่เรียกว่า glaive หรือว่าง้าว หรือไม่ก็เป็นดาบที่มีด้ามจับยาวๆ เพราะงั้นเราน่าจะตัดความเป็นไปได้ที่ดาคินคนที่ ห้า ของลีกจะเป็นโซลานี่ไปได้แล้ว เพราะว่าอาวุธของเธอเนี่ยมันเป็นมีดโค้งหรือที่เรียกว่า Bloodletter แล้วมันก็ยังไม่ใช่อาวุธดาคินชิ้นไหนๆที่เราเห็นจาก แอล โอ อาร์ อีกด้วย เพราะงั้นทฤษฎีที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุด และผมก็อยากให้เป็นมากที่สุดเนี่ยก็คืออาวุธดาคินชิ้นนี้เนี่ยคือวารีวาพี่หรือน้องสาวของวารัส คือเราก็ต้องมาดูกันต่อว่า Riot เนี่ยเขาจะตาม storyline นี้ต่อไหม เพราะว่าถ้าอาวุธชิ้นนี้มันไม่ใช่วาริวาแล้วเนี่ย ผมว่าโอกาสที่เธอจะได้ออกมาเป็นแชมเปี้ยนก็เรียกว่าเป็นศูนย์แล้วอะต่อมาจะเป็นช็อตที่อัตคารพูดเชิงท้าทายเลอบลองว่าให้เธอเนี่ยตามมาเอารางวัลของเธอในโลกของเขา ซึ่งโลกที่อัตคารพูดถึงเนี่ยผมว่าน่าจะเป็น Spirit Realms ซึ่งในจักรวาลของลีกเนี่ย Spirit Realms มันเหมือนเป็นมิติสะท้อนของโลกแห่งความเป็นจริงของรูนเทราซึ่ง Spirit ในมิตินี้เนี่ยก็ไม่ได้หมายถึงวิญญาณของ mortal หรือคนที่ตายอย่างเดียว บางทีก็เป็น Spirit ที่เก่าแก่โบราณที่อยู่มาตั้งแต่อดีตกาลอย่างวิญญาณแผ่นดินของ Ionia เป็นต้น โดยใน Spirit Realms เนี่ยมันก็จะแยกออกเป็นหลาย ๆ มิติแยกย่อยอีก ยกตัวอย่างเช่น Bandle City ที่เชื่อมต่อกับโลกแห่งความเป็นจริงผ่านชายแดนที่เรียกว่า Bandlewood หรือมิติของวิหารจันทราของพวกรูนาริที่มีชื่อว่า Maras Omegnum สถานที่ที่อลูนน้องสาวของอเฟลิออสไปติดอยู่โดยไม่สามารถออกมาได้ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยก็คือหนึ่งในมิติย่อยเหล่านั้น ก็คืออาณาจักรของมอร์เดไคเซอร์ที่มีชื่อว่า Dead Realm ซึ่งนี่แหละน่าจะเป็นเหตุผลว่าทำไมอัตคารถึงพูดคล้ายๆว่าท้าให้เลอบองเข้าไปเอาอาวุธดาคินในนั้น คืออาวุธดาคินชิ้นนี้เนี่ยถึงตอนนี้เราน่าจะเดาได้แล้วว่า มันถูกผนึกเอาไว้ในที่ใดที่หนึ่งใน Spirit Realms ของ Ionia คือถ้าเธอจะเข้าไปในมิตินั้นเนี่ยก็แปลว่าเธอจะต้องเข้าไปใกล้กับที่ที่เขตที่เจ้านายเก่าของเธอที่น่าจะอยากเจอเธออีกครั้งมากๆคนนี้เนี่ยคุมอยู่ ทีนี้ขอย้อนกลับไปพูดเรื่องวาริวาอีกนิดหนึ่งคือการที่อาวุธดาคินชิ้นนี้เนี่ยมันถูกผนึกอยู่ใน Spirit Realm หรือใช้พลังของ Spirit Realm ในการผนึกเนี่ยมันทำให้ผมนึกถึง Cinematic As We Fall ของ Varus คือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านพาลาสที่อยู่ใน Ionia เนี่ยซึ่งเป็นสถานที่ที่ธนูของ Varus ถูกผนึกเอาไว้เนี่ยในเนื้อเรื่องมันจะบอกว่าเป็นบ่อน้ำที่มีพลังของดินแดน แถมตอนที่ไคแล้วก็วาลมาตกลงไปในบ่อแล้วก็รวมร่างกับวารัสในที่สุดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า landscape ที่เกิดขึ้นใน cinematic นั้นเนี่ยมันดูคล้ายกับในโลก Spirit Realm เลย คือเข้าใจว่าตอนนี้มันดูแบบทฤษฎีสมคบคิดมากนะ แต่การที่อาวุธดาคินทั้งสองชิ้นนี้ถูกผนึกเอาไว้ด้วยวิธีเดียวกัน ซึ่งก็คือใช้พลังของ Spirit Realm รวมถึงถูกผนึกเอาไว้ใน Ionia เหมือนกันเนี่ยมันทำให้ผมคิดว่ามันมีความเป็นไปได้สูงมาก ที่อาวุธสองชิ้นเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกัน คือตอนนี้ผมแม่งเป็นคนสูบ hopium วาริวาแล้วอะนั่นแหละ หลังจากนั้นแอสตาเรียนเอ้ยวลาดเนี่ยก็จะบอกเลยบลองว่าเธอไม่มีภาชนะหรือ host สำหรับอาวุธดาคิน คือพวกอาวุธดาคินเนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีชีวิต คืออาวุธพวกนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธที่มีพวกดาคิน ซึ่งเคยเป็นนักรบเทพแห่งชูริมา ซึ่งถูก corrupt ไปหลังจากต้องต่อสู้กับ The Void เนี่ยขังเอาไว้ด้านใน แล้วถ้าใครไปแตะอาวุธพวกนี้เนี่ยก็จะถูกดาคินตนนั้นครอบงำและเปลี่ยนให้กลายเป็นร่างภาชนะของอาวุธชิ้นนั้นในที่สุด ซึ่งเลบลองเนี่ยก็จะบอกในช็อตต่อไปว่าไอการสูญเสียภาชนะนี้ไปเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ซึ่งอันนี้เนี่ยก็ต้องแปลได้ว่าก่อนหน้านี้เธอน่าจะมีใครหรืออะไรที่เธอวางแผนให้เป็น host ของดาคินชิ้นนี้อยู่ในมือคำถามก็คือ host คนนั้นคือใคร คือพวกภาคีกุหลาบดำของเลบลองเนี่ยจริงๆ พวกเขาก็คอยรวบรวมคนที่มีพลังเวทมนต์สูงๆ เอาไว้ใช้อยู่ตลอด แต่ก็ทำหลุดมือไปเยอะเหมือนกันเช่นแอนนี่หรือว่าเรล แต่ผมก็ไม่คิดว่าพวกนั้นเนี่ยจะเข้าข่ายภาชนะของดาคินได้ คือใน context นี้เนี่ยถ้าให้ผมเดา ผมจะเดาว่าภาชนะที่เลบลองพูดถึงเนี่ยน่าจะเป็นเมล บางทีพลังสีทองของเมลเนี่ยอาจจะมีผลบางอย่างกับอาวุธดาคินก็เป็นได้ คือพลังของเมลเนี่ยมันเป็นสีทองนะซึ่งก็จะเป็นสีเดียวกับพลังของพวกโซลาริบนทากร ซึ่งชาวชูริมาในอดีตกาลเนี่ยก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับการสร้างนักรบเทพ หรือพวกแอสเซนจากพลังของพระอาทิตย์มาจากชาวทากรพวกนี้นั่นเอง ซึ่งถ้าดูจากเหตุผลเหล่านี้เนี่ยมันก็ดูจะลงล็อกว่าทำไมเลอบลองถึงดูอยากจะให้เมลเข้ามาเป็นพวกตัวเองขนาดนั้น ถึงขนาดที่ว่าตามไปหาจนถึงที่พิวโทเวอร์ ต่อมาวลาดก็จะพูดอีกว่า อีกอย่างเนี่ยถึงจะมีภาชนะแต่ Grand General หรือสเวนเนี่ยก็ไม่มีทางที่จะ approve การบุก Ionia อีกครั้งแน่นอน คือจากเรื่องสั้นล่าสุด Everywhere and Everyone ซึ่งผมทำวิดีโอสรุปเนื้อเรื่องไปแล้วนะก็สามารถกลับไปดูกันได้ มันได้ทำให้เรารู้ว่าตอนนี้เนี่ย Noxus กำลังถอนกำลังออกจาก Ionia แล้ว ซึ่งการที่เรื่องสั้นนั้นกับ cinematic นี้มันออกมาพร้อมๆกันเนี่ยทำให้เราสามารถ confirm ได้แล้วว่าเนื้อเรื่องช่วง Arcane มาจนถึงช่วงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยเกิดขึ้นหลังจากที่สเวนได้พลังของปีศาจอีกาที่มีชื่อว่าราอูมาครอง และทำการปฏิวัติวอร์แรมดาร์กวิลมาอย่างน้อยก็สักพักหนึ่งแล้ว ซึ่งอันนี้ผมว่าน่าสนใจมากเลย เพราะว่าปกติแล้วเวลาอ่านเนื้อเรื่องลีกเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้รู้ว่าเนื้อเรื่อง canon เนี่ยมันอยู่ที่จุดไหนในไทม์ไลน์กันแน่ คือพวกเนื้อเรื่องหรือว่าเรื่องสั้นของลีกปกติเนี่ยมันจะกระจายกระจายแล้วก็เอาเอาแน่เอานอนด้านกาลเวลาไม่ค่อยได้ จริง ๆ ก็ต้องขอชมทีมเนื้อเรื่องของ Riot ตอนนี้มากเลยที่ค่อยๆ ดึงเนื้อเรื่องให้มันกลับมา consist กันมากขึ้น แล้วก็ทำให้ไทม์ไลน์มันแบบเคลียร์ว่าอยู่ตรงไหนอะเอออันนี้ผมว่ามันทำได้ดี ซึ่งก่อนที่เลอบลองจะได้ตอบอะไรเนี่ย อัตคารก็จะบอกว่าเขาเนี่ยได้ทำตามสัญญาแล้ว และบอกให้เลอบลองปล่อยเขาไป ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราจะได้เห็นว่าเสียงของอัตคารมันไม่ได้ออกมาจากปีศาจทางด้านหลัง แต่ดูออกมาจากหมวกเหล็กนี้มากกว่าทำให้ผมคิดว่าหมวกนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นเหมือนจุดยึด หรือว่าเป็น anchor บางอย่างที่ผนึกให้อัตคารอยู่ในห้องของเลอบลองก็เป็นได้ และจากนั้นเนี่ยเลอบลองก็กระซิบอะไรบางอย่างที่น่าจะทำให้อัตคารเนี่ยยั่วมากๆ แต่ก่อนที่เขาจะพุ่งไปถึงตัวเลอบลองได้เนี่ยเขาก็ถูกโซ่สีดำตรึงเอาไว้อีกครั้ง คือจริงๆมันก็พอจะเดาได้อยู่แล้วแหละว่าเลอบลองเนี่ยไม่มีทางปล่อยอัตคารไปง่ายๆ แต่อะไรกันที่ทำให้เขาคลั่งถึงขนาดนั้น บางทีเธออาจจะบอกให้เขาได้ยินว่าแผนที่เธอมีไว้ให้เขาหลังจากนี้เนี่ยคืออะไร และดูแล้วเนี่ยมันน่าจะเป็นชะตากรรมที่เลวร้ายจนถึงกับทำให้ปีศาจอย่างอัตคารเนี่ยพุ่งเข้าหาเลอบองทั้งๆที่รู้ว่าทำอะไรเธอไม่ได้อยู่แล้ว แต่ที่ทุกคนสนใจที่สุดในช็อตนี้เนี่ยก็ดูจะเป็นการ sidestep หลบแบบดิจิตอลของวลาด คือใน cinematic ชุดนี้เนี่ยวลาดแม่งเหมือนกลายเป็นแบบแล็กกี้เป็นแบบลูกน้องขี้บ่นของเลบองไปเฉยเลยอะคือจริงๆตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ยสองคนนี้มันควรจะเป็นแบบมวยกระดูกเท่ากันอะแต่ใน cinematic นี้แม่งดูแบบไม่ใช่เลย แต่จริงๆผมชอบนะ คือมันสร้าง depth ให้กับตัวละครอะคือการที่วลาดมันหลบอย่างรวดเร็ว แล้วก็มีเวทมนต์เลือดในมือที่พร้อมจะซัดเลยทันทีเนี่ยก็แสดงให้เห็นว่าจริงๆตัวละครนี้เนี่ยมันห่วงชีวิตมากแค่ไหน คือถ้าเทียบกับเลอบลองที่ดูไม่สนใจถึงเรื่องอันตราย คือถึงแม้เธอจะรู้อยู่แล้วว่าอัตคารเนี่ยยังไงก็ทำอะไรเธอไม่ได้ แต่ด้วยท่าทีเนี่ยมันกำลังบอกว่าเลอบลองเนี่ยต่างจากวลาด คือเธอดูไม่ได้สู้เพื่อความอยู่รอด แต่เป็นการสู้เพื่ออะไรที่มากกว่า คือไอการที่ท่าทีของสองตัวละครนี้มันสะท้อนกันไปกันมา ผมว่ามันดีมากเลย ซึ่งเลอบลองก็จะตอบวลาดต่ออีกว่า เธอไม่จำเป็นจะต้องใช้กำลังของน็อกซัสคำกระซิบเพียงหนึ่ง ก็บาดลึกกว่าคมดาบนับพัน หมายความว่าเธอน่าจะใช้แผนที่เธอถนัดนั่นก็คือการ manipulate คนอื่นให้ไปทำงานสกปรกแทนเธอ ซึ่งตอนนี้ถ้าดูที่ Ionia เนี่ย มันก็ดูมีหลายฝ่ายที่พร้อมจะบวกกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็น Kinkou Order ของเชนและเคนเนนที่พยายามจะนำความสงบและสมดุลกลับมายัง Ionia Shadow Order ของเซตที่ดูจะเป็นด้านตรงข้ามกับ Kinkou ทุกอย่าง ยังไม่นับพวก Navarre Brotherhood กลุ่มชาตินิยมสุดขั้วของ Ionia ซึ่งไอการถอนทัพออกไปของน็อกซัสเนี่ยมันก็น่าจะเป็นการทิ้งช่องว่างของอำนาจเอาไว้ คือ สาม กลุ่มนี้พอไม่ต้องสู้กับน็อกซัสแล้วเนี่ย พวกเขาก็น่าจะหันมาซัดกันเองในที่สุดอยู่แล้ว และผมว่าเลอบลองเนี่ยจะใช้ความโกลาหลที่เกิดขึ้นจากสิ่งนี้เนี่ยแหละ ในการไปถึงรางวัลของเธอที่ Spirit Realm โอเค ทีนี้ผมจะมาใช้ข้อมูลที่เราได้จาก cinematic นี้ และมาเดากันว่าเนื้อเรื่องใน Ionia เนี่ยมันจะเดินไปทางไหนกันต่อ คือถ้าเราใช้ข้อมูลจากเรื่องสั้น Everywhere and Everyone ที่เหมือนเป็น teaser ของเนื้อเรื่องในบทต่อไปเนี่ย ผมว่าประตูที่เลบลองจะใช้หรือว่าหลอกคนอื่นให้ใช้เพื่อเข้าไปใน Spirit Realm เนี่ย จะต้องเป็น Dreaming Pool ของเฟลอยอย่างแน่นอน เพราะมันดูจะมีความเกี่ยวข้องกับ Spirit Realm อยู่มาก คือเป็นสิ่งที่วิญญาณของดินแดนแห่ง Ionia เนี่ยเป็นคนสร้างขึ้นมา คือตามเนื้อเรื่องแล้วเนี่ย ถ้าไม่ใช่เผ่าพันธุ์ที่เกี่ยวข้องกับ Spirit Realm หรือมีความสามารถพิเศษ จะไม่สามารถข้ามไปมาระหว่างสองโลกนี้ได้ คือต้องใช้ประตูอย่างเดียว ซึ่งประตูเหล่านี้เนี่ยมันก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ บางทีมันก็เปิด บางทีมันก็ปิด ซึ่งสำหรับแผนการของเลอบลองอันนี้เนี่ย มันดูน่าจะต้องใช้ประตูที่มีพลังสูงกว่าปกติ เพราะงั้นสิ่งที่เธอน่าจะทำกับ Dreaming Pool ที่ถูก tease เอาไว้ในเรื่องสั้นเนี่ย ก็มีโอกาสจะเป็นสิ่งนี้อยู่สูงเลยทีเดียว ซึ่งนอกจาก Dreaming Pool แล้วก็จะมีตัวละครอีก สาม ตัวที่ปรากฏออกมาในเนื้อเรื่อง คนแรกก็คือวลาด ซึ่งผมคิดว่ายังไงก็ไป Ionia อยู่แล้ว เพราะว่าเขาพูดตอนจบ cinematic ว่าเราไป Ionia กันเถอะ อีกคนหนึ่งก็คือดาเรียส ซึ่งคนนี้เนี่ยผมไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน คือเขาเนี่ยไม่น่าจะไปที่ Ionia ด้วยตัวเองได้ เพราะว่าเขาเป็นแม่ทัพใหญ่ แล้วก็ดูน่าจะต้องดีลอะไรกับพวกฟรอสการ์ดต่อไป เพราะงั้นมันเลยทำให้ผมคิดว่าคนที่น่าจะสำคัญที่สุดเนี่ยก็จะเป็นซินเชาเสนาบดีแห่งเดมาเซีย เพราะว่าในเรื่องสั้นนั้นเนี่ยเลอบลองจะคิดกับตัวเองว่าที่ซินเฉาชอบมองไปทางทิศตะวันออกเนี่ย เพราะเขากำลังรอให้พระอาทิตย์ขึ้น หรือเพราะกำลังคิดถึงบ้านเกิดกันแน่ คือบ้านเกิดของซินเฉาเนี่ยจะอยู่ที่หมู่บ้านที่ชื่อว่าไรคอนใน Ionia ก่อนที่เขาจะถูกจับตัวไปโดยกองทัพน็อกซัสและถูกบังคับให้ต่อสู้ใน Reckoner Pit จนกลายมาเป็นตำนานของที่นั่น แล้วหลังจากนั้นค่อยถูกจับมาสู้ในเดมาเซีย และสุดท้ายก็ตัดสินใจมารับใช้ตระกูลไลท์ชิลของจาวานในที่สุด ซึ่งถ้าใครอยากรู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ของซินเชาเนี่ย ขอแนะนำให้ไปอ่านเรื่องสั้น What Once Sailed Free ของเขาดูได้เลย คืออันนี้เป็นเรื่องสั้นที่ผมชอบเป็นอันดับต้นๆเลยล่ะ คือดูจากการที่เขาอยู่ในเรื่องสั้นเรื่องนั้น และเลอบลองดูจะให้เครดิตเขาอยู่ไม่น้อย แล้วก็ยังเป็นชาว Ionia อีกด้วย ผมว่ามันไม่น่าจะใช่ความบังเอิญ บางทีเลอบลองอาจจะพยายาม manipulate เหตุการณ์ในเดมาเซีย จนทำให้เขาเนี่ยต้องกลับไปยังบ้านเกิด แล้วตัวซินเฉาเองเนี่ยผมว่าก็มีความเป็นไปได้ที่จะทนทานการควบคุมจากอาวุธดาคินได้อะคือไอ้เรื่องการทนแรงการ corrupt ของดาคินเนี่ยมันดูเป็นเรื่องของแรงใจประมาณนึง อย่างเคนเนี่ยที่เขาสามารถควบคุมบราสได้ ก็เพราะว่าเหตุผลนี้เหมือนกัน คือเขาต้องการจะแข็งแกร่งด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยควบคุมไม่ให้ดาคินเนี่ยเข้ามามีผลกับจิตใจตัวเองได้ แต่นอกจากนั้นเนี่ยซินเฉายังเป็นคนที่ใช้อาวุธเก่งมากอีกด้วย ขนาดอาวุธที่ใช้ยากมากๆ อย่างหอกเดรกเบนที่จาวานแต่ละรุ่นเนี่ยแทบจะต้องใช้ทั้งชีวิตในการฝึกใช้ให้คล่องอะซินเฉาเนี่ยสามารถฝึกให้คล่องในไม่กี่ปี แล้วก็เอามาสอนจาวานที่ สี่ ในตอนเด็กให้ใช้เป็นได้เลยอะคือเขาดูเป็นภาชนะดาคินในอุดมคติอะอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นทิศทางที่เนื้อเรื่องมันจะดำเนินไปเนี่ยก็คือผมคิดว่าตอนที่เรากลับไปที่ Ionia ใน Act สองนี้เนี่ยมันน่าจะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับเทศกาล Spirit Blossom จุดสังเกตแรกที่ทำให้ผมคิดอย่างนี้เนี่ยก็คือใน cinematic เราเห็นว่าตอนที่อัตคารเหมือนอยู่ที่กำแพงในตอนแรกของ cinematic เนี่ยมันจะมีใบไม้สีชมพู ซึ่งเป็นใบ Blossom คือไอ้สีชมพูแบบนี้มันเป็นธีมของ Spirit Blossom ซึ่งตามเนื้อเรื่องหลักแล้วเนี่ยโลกของ Spirit Blossom เองก็เป็นมิติอีกมิติหนึ่งภายใน Spirit Realm และอีกหนึ่งเหตุผลที่ผมคิดว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวใน Act สองเนี่ยก็เป็นเพราะว่าในช่วงเทศกาลนี้เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ชาว Ionia เชื่อกันว่าประตูสู่โลกวิญญาณหรือว่า Spirit Realm เนี่ยจะเปิดออก ซึ่งก็ดูจะเป็นจังหวะที่ดีที่สุดสำหรับแผนการนี้ของเลบลองเลย และนั่นแหละครับก็คือวิดีโอสรุปเนื้อเรื่อง Dark Gambit คือแบบคลิปนาทีเดียวแต่ว่าผมเอามาทำให้นานได้ขนาดนี้ ก็สมแล้วที่เป็นช่องลอลีก คือพอมันมีอะไรให้เล่ามันก็มีอะไรให้ทำเป็นคลิปอะเนาะเข้าใจปะคือหลักๆแล้วผมคิดว่า Riot เขาวางแผนมาค่อนข้างดีอะในเรื่องเนื้อเรื่องในปีนี้อะคือมันปูมาตั้งแต่ตอน Arcane จนมาถึงลีกเลยอะคือผมชอบที่ตอนนี้เขาพยายามจะใช้อาวุธดาคินเป็น plot device เพื่อ motivate ให้ตัวละครต่างๆเนี่ยมันเดินหน้าต่อไปในด้านเนื้อเรื่อง คือเดินเนื้อเรื่องตั้งแต่จบ Arcane ไปจนถึง Noxus แล้วก็กำลังจะมุ่งไปที่ Ionia เนี่ย ในขณะเดียวกันก็ใช้เรื่องภัยหรือว่า threat ของการกลับมาของมอร์เดไคเซอร์เป็นฉากหลังอยู่เรื่อยๆอ่ะ คือมันทำให้รู้สึกว่าโลกของรูนเทอร่าเนี่ยมัน connect กันไปหมด แล้วก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งอ่ะ ก็หวังนะให้ Riot เนี่ยเขาไม่ drop the ball คือไม่ทำบอลหล่นไม่ไม่พลาดเหมือนกับครั้งที่แล้วแล้วมา เพราะว่าตอนนี้ผมกับมิกเองเนี่ยก็รู้สึกว่าเออมันกำลังมี potential มากๆกับการ storytelling ของ Riot ในช่วงนี้เอาล่ะ แล้วก็เหมือนเดิมนะ ถ้าเพื่อนๆมีทฤษฎีหรือว่ามีคอมเมนต์หรือว่ามีจุดไหนที่คิดว่าเอ้ยมันยังมีตรงนี้ตรงนั้นอีกครับพี่อะไรเงี้ย ก็สามารถมาคอมเมนต์ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะตามไปอ่านสำหรับวันนี้ผม Mac The Game Room ขอลาไปก่อน แล้วพบกันในวิดีโอหน้าครับ โอสึ